ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์นะคะ ก็ กด เริ่มต้นเลยนะคะ เราจะเริ่ม จากการเข้าเว็บไซต์ไปเลยนะคะ ก็เปิดหน้าใหม่ขึ้นมานะคะ จากนั้นเราก็ ก๊อปลิงก์ตัวนี้ไปเลยนะคะ Ctrl A Ctrl C แล้วก็ Ctrl V นะคะ Enter ค่ะ เมื่อได้มาดังหน้านี้แล้วนะคะ แล้วก็ เป็นหน้าเว็บที่เรายังไม่ได้เข้าสู่ระบบนะคะ ก็จะมีอยู่แบบนี้นะคะ ค่ะ ก็ เรายังไม่ได้เข้าสู่ระบบก็จะมีหน้าหน้าวิดีโอนะคะ หน้าวิดีโอคู่มือการใช้งานบทเรียน แล้วก็มีเว็บไซต์เพิ่มเติมเพื่อการศึกษานะคะ ก็จะมี เนื้อหารายวิชาต่างๆ ค่ะ ก็จะมีหน้า มีคำอธิบายรายวิชา วัตถุประสงค์ แบบทดสอบก่อนเรียน เนื้อหา เนื้อหาการเรียนรู้ แบบทดสอบหลังเรียน ประวัติผู้จัดทำนะคะ จากนั้นเราจะมาเข้าสู่ระบบดูกันนะคะ เข้าสู่ระบบ ค่ะ อันนี้ ให้ชื่อเป็นแอดมินนะคะ แล้วก็ ใส่รหัสผ่านเข้าไปนะคะ ค่ะ แล้วก็ได้หน้าตาดังเว็บที่แนะนำไปข้างต้นของ ก่อนเข้าระบบมาแล้วนะคะ แล้วก็จะมีเพิ่มเข้ามาก็คือ มี มันจะมันจะโชว์ตรงที่ ผู้ที่กำลังออนไลน์อยู่นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น เมื่อเราเป็นสมาชิกแล้วก็จะมีประวัติของเราโชว์ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะแชร์ลิงก์ได้ สามารถแชร์ลิงก์ผ่าน Facebook ได้นะคะ ค่ะ ตัวนี้ก็ เราก็เป็นวิดีโอนะคะ วิดีโอ วิดีโอสำหรับ การ ใช้ การใช้เว็บนี้นะคะ หรือถ้าดูวิดีโอแล้วยังไม่เข้าใจเราก็มีคู่มือการใช้งานให้อีกอันนึงนะคะ จากนั้นเราจะมาดูกันนะคะว่าอันนี้ เว็บไซต์สามตัวนี้เป็น มีแหล่งเรียนรู้มาจากตัวไหนบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นเว็บไซต์ทางการศึกษาอีกบทเรียนหนึ่งนะคะ แล้วก็ กด ลิงก์นี้เข้าไปนะคะ จากนั้นก็จะได้ขึ้นมาอีกเว็บหนึ่ง แล้วก็สามารถ เข้าสู่ล็อกอิน แล้วก็เข้าเรียนรู้ได้ เราเข้าเป็นสมาชิกก่อนนะคะ อันดับแรก เราก็สามารถเข้าเรียนรู้ได้ตามที่เราต้องการ เราก็กลับไปที่หน้าหลักก่อนนะคะ ค่ะสำหรับตัวที่สองนะคะ ก็เป็นเกี่ยวกับ แอนิเมชัน นะคะ ก็ เข้าลิงก์ไปเหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้เว็บอีกเว็บนึงขึ้นมา เข้าตามเว็บไซต์นี้เลยนะคะ สำหรับตัวที่สามนะคะ ก็เป็น เว็บเกี่ยวกับภาพกราฟิกนะคะ เว็บไซต์เกี่ยวกับภาพกราฟิก ค่ะ ก็จะได้หน้าตาของเว็บเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเว็บอีกเว็บหนึ่งขึ้นมา แล้วก็สามารถเข้าไปเลือกเรียนได้ตามที่เราต้องการนะคะ กลับไปที่หน้าหลักของเราก่อนนะคะ ค่ะสำหรับเว็บไซต์สามตัวนี้เราสามารถเลือกเรียนได้ตัวไหนก็ได้นะคะ จากนั้นเราจะมาดูบทเรียนของเว็บไซต์นี้กันนะคะ ก็จะมี แนะนำก่อนนะคะ มีคำอธิบายรายวิชา เมื่อกี้เข้ามาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็กลับสู่หน้าหลักนะคะ แล้วก็มี มีวัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์ของบทเรียนนี้ แล้วก็มีแบบทดสอบก่อนเรียน ค่ะ ก็คลิกเข้าไปนะคะสำหรับแบบทดสอบก่อนเรียนคลิกอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับแบบทดสอบก่อนเรียนก็จะมีเป็นแบบใช้ให้เลือกนะคะ ก็จะมีแบบให้เลือกตอบมีทั้งหมดสิบข้อด้วยกันนะคะ จากนั้นกลับไปที่หน้าหลักนะคะ เข้าสู่เนื้อหาของการเรียนรู้นะคะ เนื้อหาการเรียนรู้มีอะไรบ้างก็จะมีอยู่ด้วยกันสี่หน่วยการเรียนรู้นะคะ ก็มีวิดีโอเสริมการเรียนรู้ให้ดูด้วย ทั้งสี่หน่วยเลยนะคะ จากนั้นไปที่หน้าหลัก สำหรับแบบทดสอบหลังเรียนก็จะเป็นเหมือนกันกับแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ แบบทดสอบหลังเรียนเป็นการวัดความรู้ว่าเมื่อเราเรียนเสร็จแล้ว เราจะมี ความรู้เพิ่มขึ้นหรือเท่าเดิมนะคะ อันนี้เป็นประวัติผู้จัดทำ ค่ะ ก็กลับสู่หน้าหลักนะคะ อันนี้เป็นข่าวนะคะสำหรับผู้ที่ได้เป็นสมาชิกแล้วต้องการจะแชร์ความรู้นะคะ ก็สามารถแชร์ได้ที่ตรงนี้หรือว่ามีข่าวดีๆใหม่ๆมาแชร์ให้กันได้ดูได้เห็นก็สามารถแชร์ตรงนี้ได้ค่ะ อันนี้เป็นการค้นหาของรายวิชานะคะ แล้วก็ใส่คำลงไปแล้วเราก็ค้นหาเลยค่ะสำหรับเว็บไซต์นี้ที่แนะนำไปทั้งหมดก็มีเพียงแค่นี้นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ